สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำตะโก้เผือกทำง่ายๆ หน้าตาสวยๆแบบนี้นะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมหอมเผือกมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะนึ่งเผือก สำหรับเผือกเนี่ยให้หั่นเป็น2แบบ แบบนี้175 กรัม แล้วก็แบบหั่นเต๋าเนี่ย150 กรัมค่ะ นึ่งไฟกลางเป็นเวลาประมาณ 15 นาที หรือจนกว่าเผือกจะสุกตอนนี้เผือกของเราสุกแล้วนะคะ ใช้เวลา 15 นาทีแหละค่ะในการนึ่ง เราก็จะนำเผือกที่เป็นแผ่นๆเนี่ยมาบดให้ละเอียด บดทั้งร้อนๆเลยนะคะ ส่วนตัวที่เป็นลูกเต๋าเนี่ยเก็บไว้ก่อน ใครไม่มีที่บดอย่างนี้ก็สามารถใช้ส้อมในการบดได้ค่ะ ละเอียดดีแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 40 กรัม น้ำตาลทราย 90 กรัม น้ำเปล่า 350 กรัม ตีคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี เข้ากันดีแล้วนำไปกวนได้เลย ตั้งกระทะนะคะ เทแป้งที่เราผสมลงไป จุดไฟใช้ไฟอ่อน กวนช้าๆไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือ ผ่านไป 2 นาที แป้งของเราเริ่มจับตัวข้นแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เป็นเคลือบละ ให้กวนต่อไปค่ะ จนกว่าแป้งจะสุกใส เพียงแป๊บเดียวค่ะ แป้งสุกใสและข้นได้ที่นะคะ สรุปเวลารวมอยู่ในกระทะเนี่ยประมาณ 5 นาทีเท่านั้นแป้งสุกใสข้นได้ที่แล้วปิดแก๊สเลยค่ะ และให้เรานำเผือกนึ่งแบบลูกเต๋านะคะ ที่เราแบ่งไว้เนี่ยใส่ไปครึ่งนึงของทั้งหมดที่แบ่งไว้ค่ะ และในส่วนนี้เราจะเหลือเอาไว้แต่งหน้าตอนที่ตะโก้เสร็จค่ะ อันนี้เราก็คนให้เข้ากันทำแบบนี้นะคะ เวลากินจะได้อร่อยอร่อยค่ะ เจอความกรุบๆของเนื้อเผือกที่เป็นลูกเต๋าคนเข้ากันดีแล้วนำไปหยอดใส่ถ้วยได้เลย ถ้วยที่ใช้วันนี้ก็เป็นถ้วยพลาสติกนะคะ แบบทนความร้อนได้ขนาดบรรจุ 1 ออน เวลาบีบวิก็จะใช้ถุงบีบนะคะ ตัดรูใหญ่ๆค่ะ เผือกที่เป็นลูกเต๋านะมันจะได้ออกมาได้ บีบใส่ลงไปให้เกินครึ่งถ้วยสักเล็กน้อย บีบจนแป้งหมดแล้วได้ 17 ถ้วย เราก็เอาไปพักไว้ แล้วมาทำในส่วนของกะทิโรยหน้ากันได้เลยค่ะ เตรียมอ่างผสมมา ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 15 กรัม น้ำตาลทราย 25 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา หัวกะทิ 300 กรัม คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี ละลายแล้วนำไปกวนค่ะ ให้เราตั้งกระทะ เทกะทิลงไป จุดไฟใช้ไฟอ่อน กวนช้าๆไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือจนกว่ากะทิจะข้น ผ่านไป 3 นาทีกะทิของเราสุกใสและมีความข้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ข้นไหลได้แบบนี้ ปิดแก๊สเลย แล้วรีบนำไปหยอดใส่หน้าโดยไวเลยนะคะ อย่าปล่อยให้กะทิเซ็ตตัวเนี่ยค่ะ มันจะได้ไหลๆและหยอดง่ายและสวยค่ะ ใช้กระบวยนะคะ คนๆแล้วก็ตักหยอด หยอดให้เต็มถ้วย กะทิเนื้อเงาสวยมากเลยค่ะ มีหลายสูตรนะคะ หน้าตะโก้สำหรับวันนี้เป็นสูตรแป้งข้าวโพดล้วนๆหยอดเสร็จหมดแล้วพอดีกันเลยนะคะสำหรับตัวแป้งแล้วก็ตัวหน้ากะทิ ขั้นตอนสุดท้ายให้เราแต่งหน้าด้วยเผือกนึ่งหั่นเต๋านะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ โรยลงไปเลยค่ะ ยังไงก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็รอให้เขาเซ็ตตัวดีนะคะ จึงจะตักรับประทานได้ ตอนนี้ก็เย็นสนิทและเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นชั้นสวยงามอย่างนี้เลย หน้าขึ้นเงาสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ อร่อยละมุนหอมเผือกมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาเราเคี้ยวนะคะ ก็ได้รสสัมผัสของเวลาที่เราเคี้ยวเนื้อเผือกไปด้วยอะค่ะโอ้รู้สึกดีมากๆ ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ